มีสามอย่าง ที่ คุณต้อง พัฒนา หนึ่งคือ อี คิว อี คิว ในส่วนของตนเองและ อี คิว ในการปฏิสัมพันธ์กับแฟนเก่า หมายความว่า อารมณ์ของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายมันมันคาดหวังคือคนมันรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยมันเป็นอารมณ์ลบๆคนมันลิงก์หน้าของคุณไว้กับความรู้สึก toxic toxic มีสองแบบคนประเภท toxic แบบ toxic แต่ว่าเป็นคนเงียบๆนะครับแต่ว่าอะไรก็งงเงงงงเงงต่างๆพวกนี้นะครับกับอีก toxic ประเภทหนึ่งคือ ตะคอกเสียงดัง คุณต้องคุมอารมณ์ของตัวเองครับ นะครับวันนี้กลับมาเปลี่ยนที่ emotion ของตัวเองก่อนครับว่าเราต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ครับ สองครับเวลาคุยกับแฟนเก่า ให้คุยถึงการเติบโตของตนเอง คุณต้องเล่าในเรื่องของเราอย่างเดียวเลยครับว่าเออเนี่ยฉันชีวิตของฉันเนี่ยเติบเติบโตมากขึ้นฉันไปออกกำลังกายเนี่ยฉันไปวาดภาพฉันไปดำน้ำดูปะการังนั่งสมาธิแล้วก็ตามแต่ชีวิตของคุณที่มัน up level เติบโตเติบโตเติบโตเนี่ย คุณต้องเล่าตรงนี้ครับ เพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้มันลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆลบๆชีวิตซ้ำๆจำเจแต่ตอนนี้คุณกำลังทำให้สมองรู้สึกว่าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป สามครับ คุณต้องกลายเป็นคนที่มั่นใจ มั่นใจหมายความอะไรครับหมายความว่า ถ้าคุณไม่คุยฉันก็พร้อมที่จะไม่คุย คุณต้องเป็นคนมีความมั่นใจ ถ้าวันนี้คุยกับเขาแล้วคุณ ส่งไปแล้วเดี๋ยวยกเลิกข้อความอีกเฮ้ย แหมเนี่ยถ้าส่งไปคำนี้มันจะคิดกับฉันยังไงส่งไปใหม่เฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวมันต้องหาว่าฉันเป็นของตายแน่เลยยกเลิกข้อความอีกคือคุณกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลย ต่อให้ถ้าคุณยกเลิกแล้วคุณส่งไปใหม่นะไม่ว่าคุณส่งประโยคอะไรก็ตามแต่คุณกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในสายตาของแฟนเก่าไปแล้วแล้วแฟนเก่ามันเซนได้ว่าคุณมีความไม่มั่นใจแล้วมันเลยเป็นเหตุผลที่เขาก็จะยังคงไม่สนใจคุณต่อไป จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพั พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ สิบ ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย